สวัสดีครับผมมันพินกับ channel feelthai ใน YouTube ก็อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่บขส ร้อยเอ็ดครับ นครชัยแอร์นะครับนี่ราคา รถไปที่ ที่ต่างๆในจังหวัดครับ นี่ครับก็มีระบุราคาไว้นะฮะ ไปที่ไหนที่ไหนขายตั๋วครับมีเพชรประเสริฐนะฮะ นะครับรถไปเชียงใหม่อุบลขอนแก่นเชียงใหม่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สาม หก สาม ห้า แล้วก็มีร้อยเอ็ดเสลภูมิรถตู้ร้อยเอ็ดดอนตาลนะฮะ หนองพอกเลิงนกทาโพนทองเสลภูมิธวัชบุรีนั่งรอผู้โดยสารนะ รถกรุงเทพอุบลแล้วก็บขส มีรถเหลืองนะครับร้อยเอ็ดหัวหินร้อยเอ็ดระยอง ด้านนู้นครับ ก็มีไปเทพารักษ์พระรามสองสมุทรสาครบ่อวินชลบุรีอ่าวอุดมศรีราชาพัทยาครับ มีทั้งไปทางหัวหินไปทางใต้แล้วก็ไประยองครับ
อันนี้ก็ตัดมานะครับ นิดหนึ่งที่โบชัวที่ได้มาจากบขสร้อยเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นรถของบขสที่ ดำเนินงานเองนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หกนะครับ ก็จะมีเขามีรถ ร้อยเอ็ดนาเชือกกทมนะฮะ อันนี้ ทุ่มครึ่งนะฮะ กลับจากกรุงเทพเนี่ยสี่ทุ่มสิบ ราคาสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจองตั๋ววันเดินทาง แล้วก็รถผ่านร้อยเอ็ดกรุงเทพนะอันนี้เป็นรถมาจากมุกดาหารก็จะมี วี ไอ พี นะครับหกร้อยแปดสิบหกบาท นะครับ แล้วก็ปหนึ่ง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทครับ ก็มีเบอร์โทรนะครับ โพนทองศูนย์ สี่ สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า กุชินารายศูนย์ แปด สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สี่ เขาวงศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ห้า แก่งนางแก่งนางครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ แปด สอง แปด นาดูนศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สามครับในพวกจุดขึ้นลงครับ สถานีเดินรถร้อยเอ็ดนะครับช่องจำหน่ายตั๋วเปิดบริการเจ็ดโมงถึงห้าทุ่ม เบอร์โทรศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หกนะครับ call center หนึ่งสี่เก้าศูนย์ครับอันนี้เป็น call center รวมของ บริษัทบขสครับ
มีรถทุ่มครึ่งนะฮะออกจากที่นี่แต่ว่าสี่ทุ่มครึ่งกับสี่ทุ่มสี่สิบห้านี่ วี ไอ พี มาจากมุกดาหารครับ นครชัยแอร์นะครับก็มี ออกเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ ราคาก็สี่ร้อยห้าสิบสองบาท แต่พวกนี้ต้องเช็คดูด้วยนะครับพวกช่วงโควิดนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตารางการเดินทาง ไทยทัวร์ครับศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ด สหพันธ์ทัวร์ศูนย์สี่สามห้าหนึ่งสี่ห้าหกเก้าครับเบอร์ ก็รถเข้ากรุงเทพครับมีรอบต่างๆ ที่นั่งกับท่านหน้า ตารางร้อยเอ็ดกรุงเทพ เยอะเหมือนกันครับ ทดสอบความพร้อมร่างกายพนักงานขับรถด้วยนะไม่แน่ใจว่าทำอะไร แล้วก็ มีตู้ไข่หมุนนะฮะ มีเซเว่นนะฮะ ขาย ตู้หยอดอัตโนมัตินะซื้อของได้ นี่มีขายน้ำ ชาไข่มุก รถร้อยเอ็ดดอนตาลนะรถตู้ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายเย็นแล้วหลายร้านนี่เขาเก็บของไปครับร้าน พวกไส้กรอกอะไรพวกเนี้ย รถร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะฮะร้อยเอ็ดเฉลิมเกียรติสวัสดิ์ หกโมงครึ่งนะฮะ ไปจนถึง สี่โมงครึ่งนะฮะเบอร์โทรสอบถามก็ศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดเก้าสามห้าหกแปด ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่ห้าสี่แปดแปดเก้านะฮะ ก็ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วหมดแล้วครับ ชัยภูมิจงเจริญขนส่งสอบถามศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดเก้าสามห้าหกแปด มีร้อยเอ็ดชัยภูมิครับเก้าโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง บ่ายโมงบ่ายสามนะฮะ เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดเก้าสามห้าหกแปด พวกเบอร์โทรพวกนี้ผมดูตามป้ายนะครับไม่ได้ คือบางทีเรื่องเขาอาจจะไม่อัปเดตนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่มีทางที่จะไปตามที่อื่นนะถ้าป้ายประกาศที่สถานีไม่อัปเดตก็ต้องลอง search อินเทอร์เน็ตดูครับ นี่รถอุบลหนองคายมาจอดไปที่นี่ฮะ สงวนชัยอุบลเดินรถนะครับอุบลยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นอุดรหนองคายเขาคงมีวิ่งออกจากที่นี่โดยตรงด้วย นี่ครับสงวนชัยแอร์ เจริญผลเดินรถร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ มีรถไปว่าว่างสะทองบิ๊กซีจังหารเหล่างิ้วท่ากลางบ้านล็อกมอเตอร์ไซค์กลางดง อันนี้ร้อยเอ็ดสุรินทร์นะฮะที่นั่งมา เดี๋ยวนี้เป็นมินิบัสนะ ร้อยสิบบาท นครชัยแอร์จอดอยู่แล้วก็มีที่ฝากรถอยู่ฝั่งนู้น นี่ร้อยเอ็ดอุดรนะฮะ ขอนแก่นชนะชัยขนส่งครับเมชมพูสุรินทร์ขนส่งนะฮะ อันนี้ตารางเดินรถใหม่ ร้อยเอ็ดออกเจ็ดโมงสุรินทร์หกโมงเช้านะ ก็มีเก้าโมงครึ่ง เย็น เนี่ยดูตามนี้นะฮะสุรินทร์เมืองสวงสุวรรณภูมิ น่าจะเป็นคันที่ผม นั่งมาเคยนู้นนะฮะ เมเคียวคลาสสิกครับร้อยเอ็ดอาจสามารถ ก็มีร้านอาหารครับ นี่ครับ สมนึกพนมไพรร้อยเอ็ดอาจสามารถ เป็นรถปรับตามสภาพอากาศครับรถพัดลม สวยดีครับชมพูมาถึงฮะมหาสารคามร้อยเอ็ด นั่นก็มีสองแถวร้อยเอ็ดโพนทองครับ เป็นสองแถวใหญ่ฮะ
คนละหนึ่งไม้
ไม่พอกินอีกเลย
ร้อยเอ็ดจตุเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิครับ อันนี้หนองคายลมมิตรรถตู้ปรับอากาศ ร้อยเอ็ดสารคามบ้านไผ่ขอนแก่นอุดรหนองคายปากคาดบึงกาฬบ้านแพง ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม เก้า แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ เก้า ครับ อันนี้ไปทางหนองคายครับส่วนอันนี้ไปทางสุวรรณภูมินะ คนละสายกัน ก็มี เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์นะฮะ เอาข้างด้านนู้นก็มีสำล้อครับนู้นก็มีสำล้อแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ มินิบัสนะครับไปชัยภูมิของจงเจริญกรุ๊ปนะฮะมสองจอชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดนะฮะแก้งสนามนางบัวใหญ่ เมืองพลบ้านไผ่ชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดครับผม นี่ก็สถานีครับ ก็ออกมานั่งมอเตอร์ไซค์เข้าเมือง เข้ามาตรงเส้นหลักครับ ข้างหน้าจะเป็นร้านขายของ
ฮัลโหลครับ อยู่ตรงไหน ขับขับขับรถมอเตอร์ไซค์ได้ครับ
นี่ครับ ข้างหน้ามีร้านนึงก็ขายเครื่องไฟฟ้าครับ อาจจะงงๆหน่อย ที่ร้อยเอ็ด ข้างในก็เป็นสถานีครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ